ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีพระพุทธดีๆมาแนะนำครับ เป็นพระอุปคุตนะครับปางฉันภัตตาหาร นะครับ ปิดทองทั้งองค์นั่งหอยปิดทองทั้งองค์ครับของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับ สวยงดงามมากครับผมหน้าตักสามนิ้ว นะครับก็คือเรื่องเล่าก็คือพระปางนี้ท่านกำลังฉันภัตตาหารและท่านก็มองไปที่ดวงอาทิตย์ นะครับจะเลยเพลพระดวงอาทิตย์ก็หยุดพระอาทิตย์ก็หยุดให้นะครับ นะครับสวยงดงามสองถอดถอดออกมาได้นะครับองค์พระอุปคุต นะครับมีตะกรุดสามกษัตริย์ใส่ไว้ใต้ด้วย แล้วก็จะมีเลขประจำองค์นะครับองค์นี้เลขสวยนะครับ หกแปดหกครับผม นี่ครับ ชมทุกหน้าทุกมุมนะครับสนใจก็ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ